ประเด็นที่ หนึ่ง การพัฒนาและการปรับตัวเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ กองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง จัดทำระบบงานภายในเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกต่อเจ้าหน้าที่ ได้แก่ ระบบลาอิเล็กทรอนิกส์ ระบบงานครุภัณฑ์ผ่าน คิว อาร์ Code ซึ่งดำเนินการเป็นหน่วยงานแรกของกรมประมง นอกจากนี้ยังมีระบบงานอื่น ๆ เช่น ระบบงานสารบรรณ และปฏิทินการใช้รถยนต์ จัดทำข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจเชิงนโยบาย และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการประมง เช่น ปัญหาราคาสัตว์น้ำตกต่ำ โครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมง โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ การประเมินความคุ้มค่าในการนำเรือออกนอกระบบ เป็นต้น รวมถึงข้อมูลคาดการณ์ล่วงหน้าสำหรับประเมินผลกระทบจากการออกมาตรการต่างๆ เช่น กฎหมาย เอ็ม เอ็ม พี เอ ของสหรัฐอเมริกา ผลกระทบหากได้รับใบแดงจากสหภาพยุโรป และผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน เป็นต้น ประเด็นที่ สอง การพัฒนาหน่วยงานน่าอยู่ กองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง ให้ความสำคัญในด้านการอำนวยความสะดวกให้แก่บุคลากรในการทำงาน มีการพัฒนาหน่วยงานให้น่าอยู่ เกิดความสะดวก สะอาด เอื้ออำนวยให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งในด้านความปลอดภัยและคุณภาพงาน จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นให้เพียงพอในการปฏิบัติงาน เช่น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ วัสดุสำนักงาน อุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน เพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ ได้แก่ งานปีใหม่ งานรดน้ำดำหัวผู้บริหารในเทศกาลสงกรานต์ ร่วมแสดงความยินดีเมื่อมีบุคลากรมีการโอนย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น รวมทั้งการปรับสมดุลชีวิตระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว โดยการจัดลำดับความสำคัญ วางแผนขั้นตอนการทำงาน และกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จ ประเด็นที่ สาม การให้บริการเป็นเลิศ กองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง เป็นหน่วยงานหลักในการให้บริการข้อมูลที่สำคัญได้แก่ ข้อมูลผลผลิตด้านการประมง ข้อมูลต้นทุนและผลตอบแทน รวมทั้งข้อมูลการค้าของประเทศคู่ค้าที่สำคัญ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้น ประเด็นที่ สี่ การเป็นหน่วยงาน Zero Corruption กองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง มีนโยบายที่ชัดเจนในการปฏิบัติงาน ตามระเบียบราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด มีการปฏิบัติงานตามมาตรการป้องกันและแก้ไขการทุจริตมิชอบ มีความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้าง สามารถตรวจสอบได้ มีคุณธรรมและจริยธรรม และไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ขอรับบริการข้อมูล ประเด็นที่ ห้า การทำงานเป็นทีม ลักษณะงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบของกองนโยบายและแผนพัฒนาการประมง จำเป็นต้องประสานความร่วมมือและบูรณาการ ทั้งจากกลุ่มฝ่ายภายในกอง และจากหน่วยงานภายในและภายนอกกรมประมง จึงจำเป็นต้องทำงานในรูปแบบคณะทำงาน คณะอนุกรรมการ และคณะกรรมการ ต้องบูรณาการข้อมูลและประสานผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมาย โดยบุคลากรมีความพร้อม และมีทัศนคติที่ดีในการทำงานเป็นทีม We are happy We are fishery.